ผมยังไม่แตะลิมิต อันดับที่ 4 นะครับ จากการแข่งขันในสนามแรกของรายการ MotoGP กับการแข่งขันในกาตาร์ดูเหมือนว่าจะยังไม่เป็นที่พอใจนะครับสำหรับอดีตแชมป์โลก8สมัย และดาวบิดหน้าใหม่ของเกรซินี่นะครับอย่างมาร์ค มาเกซ โดยนักบิดจอมโหดคนนี้นะครับก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผลงานที่เกิดขึ้นในกาตาร์มันยังไม่ถึงลิมิตของรถแข่งและยังไม่ถึงลิมิตของจอมโหดเอง แถมมันยังเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับสำหรับการคาดหวังที่อยากจะขึ้นโพเดียมให้ได้กับการสัมผัสการแข่งขันครั้งแรกกับตัวแข่ง Desmo Sedici ของดูคาติ โดยมาร์ค มาเกซนั้นก็ยอมรับนะครับว่าการแข่งขันในกาตาร์มันทำให้ความรู้สึกการเป็นนักแข่งที่แข็งแกร่งของมาร์คนั้นกลับมาอีกครั้งนะครับและคำพูดมันก็ไม่ได้เกินจริงจากผลงานที่มาร์คสามารถทำได้และนอกจากนี้นะครับผลงานของมาร์คนั้นก็ยังทำให้แฟนๆของมาร์ค มาเกซทั้งโลกที่ติดตามมาร์ค มาเกซนั้นก็ใจชื้นไปตามๆกันเลยครับจากการประเดิมสนามแรกของมาร์ค มาเกซเองและมาร์ค มาเกซก็ยังยอมรับนะครับว่าการทำผลงานในกาตาร์มาร์คพยายามที่จะตั้งสมาธิเป็นหลักนะครับและพยายามที่จะรวบรวมสิ่งที่เรียนรู้มาตลอดทั้งอาชีพกับการเป็นนักแข่งในรายการ MotoGP นำมาปรับใช้นะครับและหลังจบการแข่งขันมาร์คนั้นก็ได้เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ทีมงานของเกรซินี่ใน pit ของมาร์คนั้นก็ได้มีการรวบรวมจุดเด่นของ Desmo Sedici GP23 ตัวนี้นะครับจะนำไปปรับใช้กับการแข่งขันในโปรตุเกสครับกับ weekend หน้าและมาร์ค มาเกซก็คาดหวังนะครับว่าที่โปรตุเกสการแข่งขันในรายการ MotoGP กับผลงานของมาร์ค มาเกซมันจะดีขึ้นกว่าที่ในกาตาร์อย่างแน่นอนครับนั่นก็อาจจะแสดงว่ามาร์คนั้นพยายามที่จะแตะลิมิตของ Desmo Sedici นะครับและแน่นอนครับเมื่อนักแข่งนั้นพยายามที่จะแตะลิมิตของรถมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนครับมันก็ย่อมมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนครับแต่แล้วยังไงล่ะครับในเมื่อการทำผลงานนั้นการเค้นประสิทธิภาพของตัวเองและการเค้นประสิทธิภาพของรถแข่งมันคืองานหลักที่นักแข่งจะต้องทำครับและนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าความรู้สึกของผมในกาตาร์ผมได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งในการแข่งขันและการทำผลงานที่นั่นครับผมไม่ได้พูดเกินจริงนะครับแต่ความรู้สึกของผมมันบอกแบบนั้น แต่สิ่งที่มันขัดกับความรู้สึกของผมก็คือการที่ผมนั้นยังไม่สามารถแตะลิมิตของรถได้ผมยังต้องเค้นรถให้มากกว่านี้ครับตัวของผมเองนั้นอยากจะมีผลงานที่ดีมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับและผมยังมีการทดสอบที่ดีครับเราได้นำจุดเด่นจากการทดสอบนั้นมาปรับใช้งานกับการแข่งขันที่กาตาร์และแน่นอนครับว่ามันเป็นไปตามแผนและจากการแข่งขันในกาตาร์เราจะเก็บจุดเด่นและทิศทางที่ดีของรถเอาไปปรับใช้กับการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่โปรตุเกสต่อไปครับและผมก็หวังว่าผลงานของผมนั้นมันจะดีขึ้นครับที่โปรตุเกสผมต้องตั้งสมาธิและทำงานหนักอย่างมากครับนั่นก็เกิดจากอย่างที่ทุกคนทราบกันครับผมเพิ่งมาจับ Desmo Sedici กับการแข่งขันจริงๆเพียงแค่สนามเดียวเท่านั้นมันยังมีอะไรให้ผมนั้นเรียนรู้อีกมากครับการแข่งขันในกาตาร์ผมมีความสนุกกับการแข่งขันและผมก็ทำทีมงานให้มีความสุขด้วย นั่นคือสิ่งที่มันทัชใจผมมากๆครับ แต่สิ่งที่ผมยังจะต้องหานั่นคือความเร็วในโค้งและลิมิตในโค้ง และมันคือจุดเด่นของรถดูคาติที่ผมยังตามหาไม่เจอ และทั้งหมดนั้นก็เพื่อผมที่จะไปไล่เก็บช่องว่าง และไล่เก็บตำแหน่งในสนามที่โปรตุเกส ผมจะต้องทำมันให้ได้ครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ